ลากแฟนไปนอนพูลวิลล่าดีไซน์สวยบริการดี เงียบสงบติดทะเลที่ Tolani Resort Kui Buri ด้วยกันค่ะ ขอมอบให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ดีไซน์สวยมากๆ ว้าวตั้งแต่ทางเข้าจนถึงห้องพักเลยค่ะ มีเพียงไม่กี่หลังเท่านั้น ตองกับจักพักในหลังที่ สิบแปด นะคะ ห้องแบ่งเป็นสัดส่วน แอร์เย็นหมอนและเตียงนอนสบายมากๆ มีสระส่วนตัว มีบริการ good night ก่อนนอนด้วยค่ะ activity เขาก็เยอะนะคะ ทั้งทางบกทางน้ำและก็ยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มองเห็นวิวทะเล เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมากๆ มีน้ำขนมไอติมผลไม้บริการฟรีด้วยค่ะ ที่นี่ยังเป็น pet friendly อีกด้วยค่ะ
ตกเย็นก็นั่งกินชาบูชมวิวรับลมทะเลเย็นๆ เติมเต็มให้อิ่มทั้งกายและใจ พูดเลยค่ะว่าที่นี่ สาม วัน สอง คืนก็ไม่พอ ตื่นเช้ามารับอากาศสดใสมาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเขามีน้ำผลไม้สดๆ Breakfast Tower มีมาให้ทุกโต๊ะเลยค่ะ และสิ่งอื่นใดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการบริการของที่นี่เต็มสิบให้ร้อยเลยจบทริปด้วยการถ่ายรูปโพลารอยด์ก่อนกลับ
พูดเลยค่ะ